สวัสดีครับ วันนี้พามาดักหนู ตอนแรกไปห้าเลาะอยู่บ้านดงสระแก้วนะครับ ไม่มี ไปเจอตะลุงคนหนึ่งบอกว่า น้องนาลุงหลังวัดไผ่ล้อมนะ ยังไม่ได้ทำเลยแต่เกี่ยวไปแล้วว่างั้นนะ ไปดักดูไม่ไหวแล้วบอกอะ ก็เลยรีบมาก็เลยมาดักก็จะบ่ายสามกว่าแล้ว วันนี้ก็จะห้าโมงเย็นนะเพิ่งจะดักเสร็จ <coughs> แต่มันก็มีแค่คันนาเดียว เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะยังไงนะ ไปฝากติดตามด้วย นี่นะครับทางหนู ยาวนะครับดูนี่ โอ้ ดักจะดักไงอ่ะ <laughs> ให้เป็นหนูน้อยแหละเหมือนเดิม นั่งกินเหล้ากันอยู่นะครับ ได้ยินเสียงหนูติด พี่เคนเดินดูให้ <coughs> ดู ผมรอไถยิบเลย อ๋อลมไปแล้ว อ๋อแสดงว่ามันลมแล้วเข้ารูนี่เนาะ เราจะเอามันออกมามาไงล่ะ <laughs> ดูเป็นดอกเห็ดเลย <laughs> กี่หลังเอาสามสิบกว่าได้ไหม ลมนะครับแต่เข้ารูไปแล้วไปเดี๋ยวเก็บก่อน มาแล้ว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  โอ้ตัวงาม ไปจัดการก่อน ผมพามายามหนูรอบแรกนะครับ ผมเห็นมีดิ้นละ หนึ่งแต้ม ตัวสวยๆเลยครับ ข้างบนก็ดีด หลังนู้นก็ดีด ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อนตัวนี้ ผมดักหนูอยู่กลางนานะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะ กลางเลยนะกลางที่เลยนะ มีตัวเฉยไว้เฮ้ย ดูดิ นี่ เอ้า ผมไม่คิดว่ามันมีตัวนะเนี่ย เนี่ยรูมันแค่ไหนวะ รูมันแค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ย ติดเฉยหนูมาอยู่กลางนาเพราะว่ารอบๆมันเป็นน้ำหมดนะครับ ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน เหมือนมีบ่วงเอียงนะครับหลังนู้น หลังนี้ปกติ แต่โอ้ยหลังนี้มีตัวจริงๆมีตัวจริงๆ อืม ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่ติดนะครับ หลังนี้ หลังนี้มีลมนะครับ ฮะ ลมแต่ไม่ติดได้ไงวะ อุ้ยลอยแฟะเลย อย่าบอกนะขาด ขาดจริงๆนะครับ ขาดจริงๆอือหือ ไม่น่าเชื่อ ขาดได้ไงวะนี่ น่าจะติด เพราะว่าผมเห็นมันเป็นรอยหนูใหญ่นะวิ่งหญ้าลุมเนี่ยวิ่งแค่อย่างนี้นะผมเสียบไว้นะ เนี่ยรอยเสียบเนี่ยเนี่ย ไปเดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ใหม่เผื่อมันอาจจะกลับมาติดอีก หรือเปล่าไม่รู้นะ หลังนี้มีตัวนะครับแต่อยู่ข้างในนี่ ตัวสวยๆหนูขัวรุ่นๆนะครับไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ติดจนได้อะ ลั่นมาตั้งหลายหลังนะมันมาติดหลังนี้ได้อะเออไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ผมทิ่มไว้หลังเดียวสองหลังครับ ทำไมดิ้นแรงจัง อุ้ย ตัวสวยนะ หนูรุ่นๆนะนี่ ตัวสวยเลย ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน หลังนี้มีตัวนะครับผมเห็นดิ้น นี่ หนูรุ่นๆ ตัวสวยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน เหมือนมีตัวนะครับ เหมือนมีดิ้นนะ มีไหม โอ้มีนะครับมีครับ อุ้ยตัวสวย ตัวสวยนะครับเดี๋ยวผมจัดการก่อน เรียบร้อยครับเรียบร้อยฟ้าผ่า เต็มคอเพิ่งติดด้วย อืม อืม ตัวสวยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน รอบแรกน่าจะได้ไม่ถึงสิบตัวนะครับ หนูยังไม่ค่อยออกหรือว่าหนูไม่มีไม่รู้นะ พอได้แต่ไม่รู้ว่ารุ่นพี่เขาได้หรือเปล่านะน่าจะได้นะครับแต่เขากลับเพิ่งกลับมา ผมดักมั่วๆอย่างเดียว สันตกหนูใหญ่สองตัว ยิงไม่โดน เรื่องของเรื่องมันไม่ออกมาให้นะครับมันรู้จัดเลย เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวรอดึกๆเดี๋ยวไปซ้ำใหม่ ครับฝากติดตามด้วย อ่าพายามหนูรอบสอง มีตัวแล้ว ทางลุบๆไปดูดิเอา ให้ดูแค่นี้แหละดูใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
ที่โล่ง
หลังนี้มีตัวนะครับ เป็นหนูรุ่นๆหนูครัว ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน มีติดอีกสองตัวนะครับ พี่จัดการไว้ให้หมดละ สองตัวคู่เลย ผมดักตรงนี้หลังนึง ตรงนี้หลังหนึ่งนะครับเรียบร้อยหมดเลยสองหลัง ไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้หลังนี้มีติดนะครับผมกลับเดินเลย ตัวสวยไหม หนูอะไร อืมตัวงามอยู่นะ อืมตัวสวยนะครับไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน หลังนี้มีตัวนะครับกับฟ้าผ่า เรียบร้อย อืม นี่ครับอืม ตัวงามๆเลย ก้านคอเต็มๆไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน ครับยามยามหนูเสร็จแล้วนะได้ไม่ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะสัก สามสี่ตัวได้ไหมเมื่อกี้รอบสองอ่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันรอบเช้าทีเดียวนะ ไม่ค่อยหมั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะนอนกันละ ไม่ไหวแย่ <laughs> แป๊บฝากติดตามด้วย สวัสดีตอนเช้าครับ พามายามหนูเอามาเก็บกับดักหนู เก็บมาได้จะครึ่งกับละเพิ่งจะมีตัว ทางวิ่งอยู่ในน้ำนะครับผมก็เลยเสียบไปแม่งเลย มีตัวนะครับไปตะเก็บก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ ลูกหนู <laughs> ว่าแล้วกลับทำไมลั่นดีจริงไปตะเก็บก่อน หลังนี้มีตัวนะครับแต่ดูตัวดิ โอ้หนูน้อยเลยอะ ไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ นี่ ติดขานะครับ ไปทุกคนจัดการก่อน ดีนะมันติดแล้วดิ้นนะไม่งั้นผมจำไม่หมายไม่ได้นะผมเสียบไปตรงนี้แล้วแล้วมันพันไปหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วผมเก็บก่อน นี่นะครับดูดิ ลั่นอีกแล้วหลังนี้ ไม่ติด หลังนี้ ก็ไม่ติด หลังสุดท้าย ก็ไม่ติดเกี้ยงมับนับเนี่ย ทางดำตื้อเกี้ยงมับเนี่ย ไม่ติด <laughs> ไปเดี๋ยวไปชมผลงานกันได้หนูสองสามตัวนะครับ ครับฝากติดตามด้วย นี่นะครับหนูรวมๆ พอได้ พี่ได้กี่ตัว ยี่ห้า สี่สิบกว่าตัวนะครับ หนูรวม พอได้